สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากคุณหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆครับก็ผ่านช่วงเทศกาลปีใหม่มาแล้วนะพี่เนาะก็กลับเข้าสู่โหมดเดิมนะพี่นะ <coughs> อันนี้ก็ จัดไปเลยครับพี่นะราคาเดิมนะครับองค์ละ500 บาทนะครับราคาเดิมราคาย่อมเยานะครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับนี่ครับรายการที่1นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานเนาะเนี่ยครับอกกระบอกนะครับพี่ สวยๆเลย อันนี้นะครับ เกรดเรียวทะลุซุ้มนะครับพี่นี่มีมวลสารพระซุ้มคอ มีพวกเม็ดผงช็อกเนาะเราจะเห็นกันชัดเจนเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเนื้อองค์นี้นะครับออกแห้งนะพี่เนาะออกแห้งๆแข็งๆนะครับพี่ <coughs> เนี่ยครับ ชื่นชอบยังไงนะครับนะปิดกันมาได้เลยเนาะทักไลน์หรือโทรมานะครับพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะรบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกมวลสารเม็ดกรวดนะครับนะเนี่ยครับพวกเม็ดกรวดเลย รายการที่1นะครับผม ต่อไปครับรายการที่2นะครับ องค์นี้นะครับพี่เป็น ลุงพุทธเนาะลุงพุทธนะครับพี่ นี่ครับขอบตัดครูดนะครับหลังเรียบนะครับ <coughs> นี่ครับพี่เนื้อองค์นี้นะครับนะมีความหนึกเนาะเนี่ยหนึกเลยนะครับพี่ๆนี่หนึกแกร่งนะครับมีนี่ครับผงช็อกนะครับผงพุทธคุณ นี่น่าจะเป็นพวกแร่เม็ดมะขามหรือเปล่าไม่แน่นะอ้าวผมว่าเป็นแร่เม็ดมะขามนะพี่นะ เนี่ยพวกสีออกคล้ายๆสีสนิมนะครับนะ เนี่ย เป็นแร่เม็ดมะขามนะครับพี่ๆนี่ขอบตัดครูดนะครับนะขอบตัดครูดเลย นี่ครับพี่ๆเนื้อขอบนี่ก็ดูเป็นตุ๊บตับเลยเนาะ นี่ครับนี่ครับพี่ดูครับแร่เม็ดมะขามนะครับพี่ๆองค์นี้มีนะครับนี่ครับรายการที่2นะครับนะองค์นี้นะครับพี่แม่เหล็กดูดติดนะครับนะเนี่ยครับแม่เหล็กดูดติดด้วยครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับพี่อันนี้พุทธศิลป์จะพิมพ์ค่อนข้างลึกนะครับ เห็ดพระซุ้มกรนี่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะซุ้มนี่โค้งเลยนะพี่นะโค้งหมดเลย หลังเรียบนะครับพี่นะมีรอยแตกลายเล็กน้อยเนาะ <coughs> นะครับนี่พี่ครับมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆนี่เนื้อยังสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้หลังจะเป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบเลย นี่ครับมีมวลสารพระซุ้มกอนี่จะเม็ดค่อนข้างใหญ่เห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับพี่ หาองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ ลุงพุธเนาะเนี่ยอกร่องนะครับพี่ เนื้อจะแห้งแกร่งนะพี่นะองค์นี้ครับเนื้อแห้งแกร่งเลย นี่ครับพี่ พิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับเนี่ยพิมพ์ลุงพุธเนาะ เนี่ยครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นรอยยุบรอยย่นเนาะพี่เนาะตามธรรมชาตินะครับ รายการที่4นะครับ <coughs> ต่อไปครับ รายการที่5นะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับพี่เนื้อก็มีแตกลายงาเนาะมีแตกลายงานะครับ นี่ครับแม่เหล็กดูดติดนะพี่นะองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ที่จริงมันมีอีกองค์หนึ่งนะพี่เมื่อกี้ผมลืมดูดให้ดูองค์ที่3น่าจะดูดติดนะอันนี้องค์ที่3ให้ดูองค์ที่3ก็ดูดติดนะพี่นะองค์ที่3เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาองค์ที่5กันนะครับ โอ้โหดีครับพี่เนื้อหนึกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับโอ้โหดูครับพี่ <coughs> นี่ครับมีรอยแตกลายเนาะมีรอยแตกลายนะครับพี่ รายการที่5นะครับผม ต่อไปครับรายการที่6นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ JD เนาะเป็นพิมพ์ JD นะครับพี่ โอ้โหขอบตัดครูดเลยนะครับหลังนี้ครับพี่หลังธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับสังคติค่อนข้างคมนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ครับเท้าซ้อนทับกันชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับหลังก็รอยยุบรอยย่นเนาะตามธรรมชาตินะครับพี่ๆ <coughs> รายการที่6นะครับผม ต่อไปครับรายการที่7นะครับพี่องค์นี้นะครับพี่เนื้อแบบโอ้โหหนึกแกร่งมากๆเลยนะพี่นะ นี่ครับพิมพ์พระประธานเนาะนี่ครับโอ้โหดูดิพี่ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเรียบนะครับพี่ นี่ครับสวยๆเลย เกศทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับเนี่ย โอ้นี่น่าจะเป็นความดึกของพวกน้ำมันตังอิวนะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้โห หลังเรียบนะพี่นะนี่ครับหลังเรียบนะครับโอ้โห องค์นี้นะครับเนื้อด้านหลังนี่มีความหนึกแกร่งนะครับนะเนี่ยมีรอยปีด้วยแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมรอยปีนะครับพี่ๆรอยยุบรอยย่นนั่นแหละ เนี่ยครับเศษหูเศษพวก มวลสารนะครับพี่ๆรายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ องค์นี้นะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่มีลงรักปิดทองด้วยนะครับนะเนื้อเก่าๆเลยครับผม <coughs> นี่ครับ กายภาพผิวพระนะครับก็จะค่อนข้างแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะเนี่ยออกสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็มีลักนะพี่นะเนี่ยครับลักแล้วก็แผ่นทองเนาะ ปิดที่องค์พระนะครับ เนี่ยครับพี่ๆครับ องค์ที่8นะพี่นะลงรักปิดทองนะครับผม ต่อไปครับรายการที่9นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะพี่นะเป็นพิมพ์ช่างหลวงนะครับนี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะพี่นะเนื้อนะครับค่อนข้างหนึกแกร่งนะครับพี่นะ เนื้อโซนนี้นะครับนะจะออกไปทางด้านหนึกแกร่งมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โห ชื่นชอบก็ปีกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่ครับขอบก็มีรอยยุบรอยครูดเนาะ อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะหลังเรียบเพราะว่าส่วนใหญ่พิมพ์ช่างหลวงเนี่ยครับนะพิมพ์แบบนี้นะครับจะเจอกันแบบเป็นแบบหลังเรียบนะพี่เนาะส่วนใหญ่นะครับพี่ๆ รายการที่ <coughs> 9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ โอ้โหเนื้ออย่างหนุกนุ่มเลยนะพี่นะนี่ครับหลังก็ตุ๊บตับดีจังเลยครับพี่ ขอบตัดครูดนะครับ อันนี้ครับพี่ก็เป็นพวกคราบน้ำว่านเนาะพี่เนาะพวกคราบมวลสารพี่นะที่เป็นน้ำนะพี่นะเนี่ย โอ้โหดูดิครับพี่ อันนี้คือเกาะผิวพระเลยนะครับนะคือเกาะผิวพระเลยนี่มีชายจีวรด้วยอ่ะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวมีครบนะครับพี่ๆครับนี่ครับขอบตัดก็ครูดนะครับนะขอบตัดครูดเลย มีเม็ดข้าวสุกด้วยนะครับพี่ๆนะเนี่ยครับเม็ดเขียวโอ้โหมวลสารจัดจ้านมากครับพี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับโอ้โห รายการที่10นะครับผม ต่อไปครับรายการที่11นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อนะครับยุบย่นนะพี่นะกายภาพผิวนี่สังเกตได้เลยเนาะเนี่ยว่าแบบมีความยุบความย่นเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับนะเกศทะลุซุ้ม เดี๋ยวนะครับพี่อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะเนี่ย เนี่ยครับพระพักเสียมเนาะเนี่ยเกศเรียว ไหลปีกาเนี่ยโอ้โหพิมพ์ลุงพุทธนะพี่นะโอ้โหพิมพ์ลุงพุทธเนื้อหาแบบนี้นะครับพี่ๆ เนี่ยครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหรอยยุบรอยย่นนะคือตามธรรมชาติเลยนะครับพี่ มวลสารมีด้วยนะครับนะเนี่ยเม็ดแดงเนี่ยพวก เม็ดกรวดเม็ดดำเนาะ เนี่ยครับ <coughs> รายการที่11นะครับผม ต่อไปครับรายการที่12นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่มีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธที่เอาไปฝากกรุนะครับพี่มีคราบกรุคราบไข่ด้วยนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์สองคลองอ๋อเขาเรียกว่า พิมพ์สองคลองนะครับเนี่ย เนี่ยครับพี่โอ้โหหนึกของน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่เนี่ย มีคราบกรุนะครับคราบกรุบางๆเนาะคราบไข่ก็มีนะพี่นะ เนี่ยครับ <coughs> หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่นี่มีรอยปูไต่นะครับนะองค์นี้มีรอยปูไต่นะครับพี่ นะครับรายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โหนี่มีคราบเหงื่อคราบแป้งเดิมๆขอบตัดคู่นะครับโอ้โหหลังนี่ตุ๊บตับเลยนะพี่นะหลังตุ๊บตับแบบนี้นะครับ สังเกตนะพี่นะจะมีพวกคราบฝ้าขาวๆนะพี่เนาะเนี่ยครับ เป็นพวกคราบเหงื่อนะพี่นะคราบเหงื่อที่ เจ้าของเดิมนะครับนะได้ครองนะพี่เนาะ เนี่ยครับโอ้โหขึ้นเป็นฝ้าแบบนี้เลย นะครับมวลสารก็โอ้โหจัดดีครับพี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับพี่เห็นไหม อย่างกับเนื้อถั่วตัดเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เนาะ รายการที่13นะครับผม ต่อไปครับรายการที่14นะครับองค์นี้นะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับพี่ผิวเปิดนะครับโอ้โหสวยเก่าเลยครับพี่หลังก็หลังกระดานนะครับ <coughs> เป็นหลังกระดานนะครับพี่ นะครับ มันจะเป็นรักน้ำเกลี้ยงเนาะ เนี่ยโอ้โห เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ มาดูหลังกระดานนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมรอยกดรอยปีนะครับพี่นะนี่เป็นเขาเรียกว่ารอยหลังกระดานนะครับนะ รายการที่14นะครับผม ต่อไปครับรายการที่15นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่อันนี้พระฟักนี่จะดูค่อนข้างกลมเป็นผลมะตูมเลยเนาะ นะครับโอ้โหหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่เนื้อองค์พระนะครับจะออกไปแก่ปูนเปลือกหอยนะพี่เนาะจะออกขาวๆนวลเลยนะพี่นะเนี่ย ออกขาวๆนวลนี่ครับมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับซุ้มกอหดยุบย่นนะครับพี่ๆนี่ครับ ชายจีวรนะครับพี่ติดซอกแขนเนาะ เนี่ยครับ ชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆครับโอ้โหพระสวยๆแบบนี้นะครับนะ หลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบแบบนี้เลย เนี่ยครับโอ้โหรอยยุบรอยย่นนะครับพี่รายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ <coughs> ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ มีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับพี่ขอบตัดครูดเลยหลังก็เป็นหลังกาบหมากนะครับนะ นะครับโอ้โหสวยเลยครับพี่ เนื้อนะครับมีความหนึกแกร่งนะครับพี่ครับเนื้อจะมีความหนึกแกร่งนะครับองค์นี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมพี่โอ้โห ขอบตัดครูดเลยครับ อันนี้เป็นหลังกาบหมากเนาะเป็นหลังกาบหมากนะครับ ครับรายการที่16นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่17นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่เป็นพิมพ์ปกโพ นี้จะเป็นพระ มีคราบไข่ด้วยนะพี่นะเนี่ยคราบไข่นะครับพี่เนื้อก็ออกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับโอ้โหดูเนื้อนะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่ครับ ชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆองค์นี้บอกเลยว่าเนื้อหาดีมากนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่เห็นไหมจะมีความหนึกด้วยนะครับเนาะ เห็นไหมหนึกแล้วก็มีพวกคราบ ขาวๆนี่จะเป็นพวกคราบไข่นะครับเนี่ย รายการที่17นะครับผม ต่อไปครับรายการที่18นะครับพี่ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม เนื้อนะครับพี่ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับขอบตัดครูดนะครับเนาะ เนี่ย นะครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม เนื้อนี่จะค่อนข้างอมน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่เนาะ เนี่ยครับขอบตัดนะพี่นะ เป็นรอยครูดแบบนี้เลยนะพี่เนี่ยโอ้โห เนี่ยเหมือนเห็นไหมพี่น้ำตาลเนี่ยเนาะพวกคราบน้ำมันตังอิ้วทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ มีพวกคราบไข่นะครับพี่นี่ด้านหลังเนาะคราบฝ้าคราบเหงื่อนะครับ รายการที่18นะครับผม ต่อไปครับรายการที่19นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โห พุทธศิลป์นะครับนี้ อกจะค่อนข้างเรียวเล็กเนาะ ขอตัดครู่ครับหลังนะพี่โอ้โห ครับน้ำมันตังอิวทั้งนั้นเลย <coughs> นี่ครับพี่โอ้พื้นผิวนะครับ ออกสีน้ำตาลเนาะ ก็ อมน้ำมันต่างอิ้วนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ครับขอบตัดครูดนะครับพี่โอ้โห ขอบตัดวัดระฆังนะพี่นะแบบเนี้ยรอยครูดรอยย่นเนาะ <coughs> เนี่ยครับ รายการที่19นะครับผม ต่อไปครับรายการที่20นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่เนื้อหนึกๆเลยนะครับนะเนื้อหนึกแกร่งนะครับโอ้โหหลังเรียบมีรอยยุบรอยย่นนะครับพี่ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่เห็นไหมเนื้อค่อนข้างหนึกนุ่มเลยนะครับนะเนี่ย นี่ครับพี่เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับนะ โอ้โห นี่มีมวลสารนะครับนะมวลสารเต็มเลยครับพี่ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับเม็ดดำๆนะพี่นะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นด้านหลังครับพี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเม็ดกรวดเทาเม็ดแดงนะครับพี่โอ้โหเม็ดดำเนี่ยเนาะเต็มเลยนะครับพี่ คือมวลสารถูกต้องตามตำราเลยนะครับนะรายการที่20นะครับผม ต่อไปครับรายการที่21นะครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ลงชาติปิดทองนะครับโอ้โหเก่าๆเลยครับพี่เนื้อกายภาพผิวพระนะครับ เนี่ยจะมีความหนึกนะครับพี่ๆครับ เราลงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยครับพี่เห็นไหมเนื้อค่อนข้างมีความหนึกอยู่นะครับเนี่ย <coughs> เนี่ยอกล่องนะพี่เนาะอกล่องนะพี่โอ้โห เนี่ยครับ เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ก็หลังเรียบนะพี่นะน่าจะเป็นหลังเรียบเนี่ยรอยลักคราบลักเก่าๆยังอยู่นะครับ ถูกใจชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆคราบลักเก่าๆแบบนี้เลยครับรายการที่21นะครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานอกวีนะครับพี่อันนี้ก็ลงรักปิดทองมาเหมือนกันนะครับ หลังนี่น่าจะเป็นหลังกาบหมากนะครับเนี่ย มาดูนะใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็จะมีพวกคราบฝุ่นเนาะเนี่ย คราบฝุ่นนะครับพี่ๆอกวีนะครับนะองค์นี้อกวีเนาะเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่เนี่ย มีคราบลงคราบลักก็ยุบย่นตามหลังกาบหมากเลยนะครับเนาะจะเป็นริ้วๆเห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นคราบลักไหมพี่ จะเป็นขีดๆริ้วๆเลยเนาะรายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆหลงรักปิดทองเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะมีพวก คราบเก่าๆเลยนะครับพี่นี่ นะครับพี่มีปิดทองเนาะลงรักปิดทองนะครับ ชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้องค์ที่23นะครับเนี่ยครับคราบลักเก่าๆแบบนี้เลย นะครับรายการที่23นะครับผม ต่อไปครับรายการที่24นะครับ องค์นี้ครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่เป็นพระ เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมเนาะเนี่ยครับกุดูง่ายนะพี่นะพระกรุดูง่ายเนาะ เป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวดูเนื้อหาใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่นี่ครับกุนะครับเดิมๆเลยครับพี่โอ้โหขึ้นแบบเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับนะ เนี่ยครับ นี่ครับขอบตัดครูดนะครับขอบตัดครูดเลย เนี่ยครับ มีมวลสารด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมพี่เนาะเม็ดพดมวลสารนะครับนี่ พิมพ์ใครชอบบางขุนพรหมนะครับพี่บอกเลยว่าองค์นี้นะครับเนื้อถึงกรุแน่นอนนะครับผมรายการที่24นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ